ชลประทานเชียงใหม่ จับมือชลประทานลำพูน เร่งแก้ไขปัญหาน้ำล้นตลิ่งคันฝั่งซ้ายฝายดอยน้อย ไหลบ่าเข้าพื้นที่การเกษตร พร้อมสนับสนุน Big Bag สามสิบ ใบ กระสอบทรายกว่า ห้าร้อย ใบ ทำแนวป้องกันน้ำให้กับประชาชนบ้านท่าไม้ ต่อ น้ำดิบ วันที่ ห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด นายเกื้อกูล มานะสัมพันธ์สกุล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ นายสุภรณ์วัฒน์ สุรการ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำพูน ลงพื้นที่ฝายดอยดอยน้อย ต่อ ดอยหล่อ อ ดอยหล่อจอ เชียงใหม่ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาจากกรณีมีมวลน้ำปิงล้นตลิ่งคันด้านหน้าฝายฝั่งซ้าย ยาวประมาณ สามร้อย เมตร ไหลบ่าลงไปในร่องผันน้ำเดิม เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของราษฎรบ้านท่าไม้ ต่อ น้ำดิบ อ ป่าซาง จ ลำพูน จากการลงพื้นที่เจ้าหน้าที่โครงการชลประทานเชียงใหม่และลำพูน ตลอดจนกำนันตำบลน้ำดิบ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านท่าไม้ ต่อ น้ำดิบ อ ป่าซาง จ ลำพูน ร่วมกันพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงสำรวจเส้นทางน้ำที่ไหลบ่าจากคันกั้นน้ำลงไปตามแนวร่องผันน้ำเดิมยังสามารถช่วยระบายน้ำได้อยู่ เบื้องต้นจากการตรวจสอบ เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนต้องเบี่ยงทางน้ำ และปิดท่อลอดถนนบางส่วนไม่ให้น้ำย้อนกลับเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแนวทางปฏิบัติได้นำบิ๊กแบกกระสอบทรายขนาดใหญ่ สามสิบ ใบนำมาเบี่ยงทางน้ำ เพื่อไม่ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงกระสอบทรายจำนวน ห้าร้อย ใบให้กับประชาชนในพื้นที่ หลังคันฝั่งซ้ายสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลในลำน้ำปิงของตัวฝายดอยน้อย ทำการกำจัดเศษวัชพืช สิ่งกีดขวางทางน้ำด้านท้ายประตูน้ำ เพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกขึ้น รวมทั้งนำรถแบคโฮ แขนยาว จำนวนสองคัน รถดำ จำนวนสองคันตักเศษกิ่งไม้ท่อนซุง ออกจากด้านฝาย จากความร่วมมือของชลประทานเชียงใหม่ ชลประทานลำพูน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ตำบลน้ำดิบ อ ป่าซาง จ ลำพูนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ ได้รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตลอดจนแนวทางการแก้ไขปัญหา ที่เป็นข้อสรุปร่วมกัน ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่พึงพอใจกับการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้